นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย ได้อีหยังมื้อนี้นะ ได้ของเล่น ได้อีหยังของเล่นน่ะนะ
ได้ปืน
ได้ปืน ใส่เบิ่ง ป๊าด มีลูก อีหยังอันนี้นะ
นม
ขนมสามก้อนเลยนะ
เออ งามอยู่ได้ของโคตรนะ
โอ้ สิไปไสมื้อนี้นะ
ไปหม้อบุญ
ไปหม้อบุญ
เพิ่นเล่นยูทูบทะเล
ผู้ใดมาเปิดเพลงตึ้มๆ อยู่นั่นน่ะ
ไอ้ทาวอน
ไอ้ทาวอนบ่
ไอ้ทาวอน
ไปซื้อของขวัญกับพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ได้ของขวัญนำเขาอยู่ เจ๊กำลังว่าสิไป หาหลานสาวกำลังแต่งตัวอยู่ ไปหาซื้อของขวัญมาห่อของขวัญก่อน มื้อแลงสิได้ไปจับของขวัญกัน เจ๊สีก็ได้แล้ว ยังแต่เจ๊เจี๊ยบยังไม่ได้เลย เดี๋ยวจะเข้าไปในร้านอยู่ ไปดูว่ามีอะไรมั่ง เนี่ยน้องสาว เด้ ล่นเลยเด้ กูได้ซื้อหยังก็บ่มีไง
เออ ปันกันลูก
ก้อนเดียวนึงเนาะลูก
อันนั้นก็แม่นขนมคือกันเลยอันนั้นก็
ล้ม ล้มพี่น้องเอ้ย หาร้านสาวอันแต่งตัวยังบ่ทันแล้ว เดี๋ยวไปเข้าไปร้านซื้อของขวัญ
แม่จะหาเสียเนี่ย
บ่
ไปพี่น้องค่ะ ไปร้านค้าด้วยกันค่ะ ปืนจ้อง อ่ะ ยิง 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 ยิง
ปืนนี่คือกัน
เออ ยิงเนี่ย ใช้ปืนมึงนะ มีบ่ ในใส่เด้ ว้าย ยิงบ่ได้จะบ่ เอา ยิง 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 ตั้ม เอา เอา เฮ็ดก็บ่ได้ปะเนี่ย
เอาปืนก่อน
เอาปืนอยู่ไสไปเอาไหม
ไม่ได้
สวัสดีค่ะ กำลังให้แม่ค้าห่อของขวัญให้อยู่
ไม่จะใช้แล้วก็
เสร็จแล้วจ้า เอาอันนั้นติดไว้ในเปิดปะ เออ อย่ามันเห็นนะ เออ โอเค เรียบร้อยจ้า ไป ถือไป ถือไป จ่ายเงิน ยังไม่ได้จ่ายเงินเลย อันนั้นไปด้วย ไป แล้วจะจ่ายเงินกันนะพี่น้องเอ้ย ของขวัญก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เจ๊ไม่ห่อค่ะ ให้เจ้าของร้านห่อให้เลย เสร็จแล้วก็จะกลับแล้วค่ะ ไปแวะเจ๊สีก่อนแป๊บนึง นางอยู่เรือนไหมนี่ เดี๋ยวแอบไปส่องนางก่อนค่ะ แอบไปดูนางก่อนพี่น้อง ว่านางทำอะไรอยู่คะ นางแอบตำแตงอยู่หรือเปล่า อีแก
อะไร
เซ็กซี่จังเลยอะ ห่อมาเรียบร้อย
หายแล้วเหรอ
โอ้ ขี่ม้าขาบ่ใส่ดีดีค่ะ โฮมแล้วก็หายแล้วก็เดินได้แน่แหละ
ถ้าเธอกินเอาแห้งก็หายไวค่ะ เอาของเธอคือกล่องใหญ่แท้
อ้าว
เธอไปซื้อที่ไหน
ก็ร้านนี่แหละ ร้านเดียวกัน
อย่าบอกนะว่าซื้อเหมือนกัน
ไม่ค่ะ
ไม่เหมือน
ฉันไม่เอาตามหล่อนหรอกค่ะ
น้ำมัน ฉันล้างบ้าน ฉันทำความสะอาดบ้าน
เออ
ป๊าด พี่น้องค่ะ ให้เขาเจ้าห่อให้
เรียบร้อย เออ ให้เขาห่อเรียบร้อย
มีโบนะ ของฉันไม่มีโบ
อ่ะ ฉันให้เขาห่อให้ เกินนั่นน่ะ งบฉันน่ะ เกินนั่นน่ะ อีนี่มึงจะเขย่าแรง เดี๋ยวมันแตก
บ้าเบาๆ สิ
เออ
กล่องใหญ่กับบอลหนา
แล้วก็ฉันไม่ได้เน้นของหนัก เน้นของเบาๆ
ใช่เหรอ
ชิวๆ 650 ปุ่นน่ะ
เอ้า
รวมค่าหงค่าห่อ
เอ้า ก็แม่นแล้วบอก
เออ
ให้เขาห่อให้
อ่ะ <laughs> เราจะเขย่ามันทำไมเนี่ย มันแตก
อย่าบอกนะว่าไปซื้อนะ
ซื้ออะไร เธอไม่ต้องไปเดาหรอก
ต้องเขียนชื่อไหม
ต้องเขียนสิ โอ้ เซ็กซี่อ่ะ ถ้าถือของขวัญอ่ะ เออ เซ็กซี่มากเลยอ่ะ
แต่ผู้ชายเห็นแล้วเซ็กเสื่อมค่ะ
<laughs> จะไปกี่โมง
สักโมงเหรอ
บ่ายโมงเราก็ไปแล้ว เพราะว่าเขาไม่ให้กินนั่นนะ
เขากินกันจักโมง
ก็เขาบอกให้ไปบ่ายโมงก็เริ่มไปแล้ว
เหรอ แล้วเราไม่สแต็กอะไรกันเหรอ
ฉันก็ถึงว่าเนี่ย เราก็มาถามอยู่เนี่ยว่ากินอะไรกันนะ
กินอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็มันบ่ฮู้นะสิกินค่ะเครื่องดื่มขนาด
โอ้ อะไรมัน
บัดนี้มันดื่มคันสมมุติว่าเมา
ก็ไปบ่ได้
ฉลองบ่ได้ค่ะ เพลงก็บ่ให้เปิด เออ แล้วคุณสิฉลองอิหยังคะ เออ เต้นได้ดอกบ่คะ
เออ เปิดได้ แต่ว่าไม่ให้เปิดเสียงดัง
โอ้ย มันก็บ่เร้าใจล่ะค่ะหญิง
เออ
เออ สิมาเปิดอ้อมๆ อยู่ กูใส่สายสมุทอกฟังอยู่เฮือนก็ดีแต่ว่า
เออ ก็สายสโบท็อก ใครจะโบท็อกมัน ก็ใส่คนละเพลงไปเลยค่ะ คนละท่า
คนละสเต็ป
เออ ก็คนละเพลง ใครชอบแบบไหนก็ใส่
โอ๊ย ฉันหิวข้าว
ทำไมยังไม่ได้กินข้าวอีกเหรอ
กินอยู่แต่ว่าหิวปะ
มีอะไรกินล่ะ
ไม่มี ไม่มีอยากกิน ซื้ออะไรมากิน
สวัสดีค่ะ บ่ไปนำเขาบ่มื้อแลงนั่น
เก่าอ่ะ
ฮะ
นี่ออก
เอาหัวดำบ่ไปนำเขาบ่
โอ้ ไม่ได้ไปดอก
ทำไมไม่เอาไปด้วยล่ะ
ไปก็รู้ไม่ใช่
เอื้อยก็ออดๆ แอดๆ อยู่
ก็ไปจัก 3-4 โมงก็มา บ่ต้องไปเหิง
ตารถก็บ่เห็น
ทางนั้นลงมาสิบ่พอไปอีก
เอาอีกแล้ว
ทางใหม่ๆ เนาะ
นะ
น่ากินกระป่นอีกแล้ว เจสซี่ป่นกบอีกแล้วค่ะ
อันนี้ป่นปลาทูก่อน มันคือข้าวเบอร์สุดไม่ได้ไม่ได้
ฉันก็บ่รู้จะกินหยัง
เออ ดีเนาะ ขี่ม้าบ่าวไส้เหรอ
มันก็บ่ได้เซาคัก แต่ว่ามันก็เดินได้แน่อยู่
ลืมสังเกตว่าเราคือย่างตกแล้วใช่ปะ
ก็ยังไม่ตรงมากเลยค่ะ มาก็เดินนั่งดาด้า
เมื่อฮะ
ย่างนั่งถ่ายอยู่หั่นแหละ พวกเขามา
ก่อนที่หรอ
เธอจะไปส่งฉันเหรอ
ต้องไปก่อนเถอะ
เอาก็จังไปเลย เธอก็บ่ได้เตรียมหยังเลยแต่บอก
ฉันก็จะลงไปนั่นอยู่ เดี๋ยวฉันลงไปรอที่บ้านแหละ
รอยังไง
ฮะ กว่าจะบ่ายโมง ฉันก็ลงไปเตรียมของเตรียมของฉันแล้วอะ
เตรียมอะไร ไม่ใส่ชุด
เออ
ใส่ชุดกันหนาว
คุยปอกคุยปอมฉันกับท่านได้ถือเอาอยู่
เอาไปเฮ็ดหยังคะ
เอาไปเตือนฉันจะกิน
ตัดแต่งกับประจำมันยังไม่ปวด เออ
น่ากินบ่ใคร
มันข้างไก่เลยเหรอ พวกเอื้อยๆ ลงมา
เออ เธอไป อย่าไปค่ำเด้อ
ฉลองกันนิดหน่อย หรือว่ามื้ออื่นฉันอาจจะสิฉลองเพื่อน
เออ มื้ออื่นก็ได้ วันนี้มันไอ้นั่นน่ะ
ไปสักก่อน
เออ พรุ่งนี้ค่อยมากินรวมกัน
พรุ่งนี้ก็ฉลองปีใหม่เนาะ
เออ
วันนี้ก็ไปกับเพื่อนๆ พรุ่งนี้ก็กับครอบครัวค่ะ
พรุ่งนี้ก็กับครอบครัว ครอบครัวใครครอบครัวมัน
ใช่ แต่ไม่รู้จะกินอะไร
ไม่รู้เลย
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
เพื่อนเฮา เฮาจะเปิดเนี่ย เฮาก็เปิดเลย
แต่อยู่นู่นน่ะเขาไอ้นั่นอยู่นั่นน่ะ เขาครัวแบะอยู่ด้วยนะ
นี่ค่ะ
อยู่ในบ้าน
แบะก็แบะ ว่าฉันไม่ได้กินแบะ
อันนี้ผ่าน
หลายอย่างเลยเจ้า
ว่า
เจ้าบ่อย่างมีชุมแซว แต่ละครอบครัวบ่เป็นหยังแต่ในครอบครัว
เราไม่ได้ไปชุมแซว เรากินในครอบครัว เออ
ชุมแซวเลย
เราไม่ได้ไปกินที่อื่น เรากินในครอบครัวเรา เฉพาะครอบครัวเรา คนอื่นไม่เกี่ยวค่ะ
ผัวอะ ผัวเกี่ยวไหม
ผัวก็ในครอบครัวสิเออ
เดี๋ยว
สั่งว่า
แต่ผัวอยู่คนละบ้านอ่ะ
ของขวัญป่าร้านเอา
ไม่ใช่
เฮ้อร้านยึดแล้วบ่
เอามาเหรอวะ
ไม่ใช่ได้บอ
ก็บ่ได้ได้บ่ได้แล้วมันจะใหญ่อยู่แล้ว
เดี๋ยวจังไปซื้อเอาไหมไม่มันคู่น้อยก็มีเดี๋ยว
ดีกว่าครูหน่อย
ต้องมีแหละ เดี๋ยวซื้อให้ไหม
อะไรรองเท้าเหรอ
ของขวัญ
อ๋อ
เจสีแจกนี่แหละลูกร้านมือจากไรเยอะ
ได้เพอร์ชินค่ะไม่เกิน500 บาทค่ะ แต่ยังไม่คบกันค่ะบางคนก็ให้เงินไปค่ะ
ฉันยังไม่มีอะไรให้เลยค่ะฉันไม่มีตังค์
ไม่ได้โอเคโอ
กดไหน้ล่ะ มันมีให้กดมันก็ดีแล้วอะ
ตายไปก็เอาไปไม่ได้ถ้าไม่ให้ลูกให้หลานจะให้ใครคะ
ก็มันไม่มีให้กดเนี่ย
มี
เออ
สาบาน
มีแต่ไม่เยอะ
ไม่หนัก
<laughs> ก็มันมีไม่เยอะนะ
ฉันไม่มีฉันก็เอามาให้
ก็เก็บไว้เผื่อฉุกเฉินมาเอออีนี่จะกดมาหมดได้ไงเนาะ
เออก็ไม่ได้คำให้ไว้กดมาเมิดค่ะ
โอ้ เงินก็ไม่ใช่ว่าจะหลวงหลายที่ไหนล่ะ
ก็2-3 แสนเอง
ซื้อควยปลอมยังบ่พอเลยค่ะ
สากกระเบือนั่น ไปจ้างลูกเสียนให้เขาเสียนให้สากกระเบือง่ายๆให้
ต้องเอาใหญ่
ตำไปเลยตำแต่เมื่อคืน ในที่สุดนางก็หายนะคะ
บอนค่ะอันยังเป็นอันนี้สีมะพร้าวไหนได้คนเด้อ
ถามหน่อยสิทำไมไม่มีผัว
เป็นยังจะไม่รู้ค่ะการหนัก ก็ฉันเลือก
เอา
ฉันไม่ได้เป็นคือนางพรนะคะ
<laughs> นางพรได้สะ
นางพรได้หรอ
นางวันสะ
ไม่อยู่ในครัวฝรั่งอ่ะ
เออนางบอกว่าที่ลูกบ่มีผัวน่ะ เป็นอย่างหูบ่แม่เพิ่นว่าอยากฟังบ่ลูกสิเว้าให้ฟังนางว่า ก็ลูกงามผู้ชายแล้วบ่กล้าเข้ามาจีบ
บอกมันหนูมันสุด
ฉันมันงามเลือกยากคือกันนะคะ
ลอย อีบอก
ว่าภาษาฝรั่งอีกแล้วเว้ย
เดี๋ยว
<laughs> ไอ ชูจ๋าชู不是不是
โม่อยากกินยังเลย แต่ว่าฉันกินกับพ่อกินได้อยู่
มันยังก็คนชาวบ้านกับมัน
เอาเตือนกินมาบหลาย
แซ่บบ่มักหุ่งนะหุ่งอันเฮิมอ่ะมึงสุกนะ
วางแล้ว
แต่ก็บ่ให้
กินยาก
สิหวานเนาะ
กินบ่เธอบ่กินเธอใครแต่เธอบ่มัก
พาจับกล่องก็เลยบ่ได้กิน
ใครแต่เธอบ่มักเจ๊เธอบ่มักบักหุ่ง
ฉันบ่มักมักหุ่งค่ะ
เฮ้ยอย่ามาล่าเห็นบอกว่ามันขายเป็ดจัดงานปีใหม่
เหรอ
แหล่เนาะใจหลอนอันนี้
อ่ะมันคือว่า
เป็ดยำๆเงินมันไม่ได้อึด
มาเจ๊เจ๊มากินกันวางเลย
มัน แหล่
ก็แล้วแหละมันว่ามันขายเป็ดกันจัดงานปีใหม่ มันเรียกร้องความผู้ชายไผ
มึงว่ามันนะจะเอาตีนไก่ยุมคอมึง เออ กูบ่รับผิดชอบนำเด้อ
ให้มันขายเมื่อไหร่เขาจะได้กินบ่เป็ดมานาน
เอาอีนี่ไปพี่ให้เขาเนี่ยย่านบ่ได้กินเป็ดเขา
มันก็จะบ่มีเป็ดหรอก
โอ้ยปอบทางใจมึงเอ้ยกูนึกว่ามึงเป็นห่วงมันที่ได้มึงห่วงท้องมึงเองนะติ
มันจะไปร่างของน้ำกินได้บ่คะ เอาก็ว่าเมื่อวานนี่ว่า
แล้วก็
อันฉันมันมีเงินซื้อกับเป็ดไก่เนี่ยเฮ้ยยำยากอยู่
เจ๊เจี๊ยบจะบ่จากซีมันว่าหวานอยู่เลย
เออ
มันยังบ่อยาก ตอนนั้น
พี่น้องคะคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่เลยเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าหน่อยเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันคืนนี้เขาดาวพี่น้องค่ะสบาย
ค่ะเดี๋ยวมาคุ้งซุกสิเบิร์ดก่อนค่ะจะก็เลิกฟ้าวค่ะ
เอาบ่อยาก